ทำไมมุ่งไปคนนั้นคนแรกเลยอะ
เพื่ออะไรเข้าไปหาเขาเพื่อคนอื่นเยอะแยะ
มึงก็โตแล้วก็เข้าไปเพื่ออะไรอ่ะ
เนี่ยเอาเรื่องส่วนตัวมายุ่งอีกแล้ว
ส่วนตัวอะไรก็เขาจะเข้าไปทีละคนไงทำไมมันต้องเป็นต้องเรียงกันเหรอ
กูยืนก่อนมึงก็ต้องมาแล้วป่ะ
อะไรนะ
กูเก่าแล้วดิใช่ดิ
เธอมันราบเรียบเกินไป
ต้องไปออกกำลังกายเพิ่มนะ
จับก้านดูได้หนู
ได้
ลองอีกลองอีก
มันใหญ่ไปหรือเปล่าน้องชอบไหมอะไรแบบนี้
หมายถึงกล้ามอะคะ
ใช่จ้ะ
ยกลอยเลยนะกล้ามขนาดนี้นะ
พอกูจะเข้าหาชักออกเข้าหาดึงกูจังมันเป็นแม่มึงเหรอ
เป็นห่วงน้องเขา
ไม่ใช่ห่วงเขาเรียกอาการกัก